ข้าวผมเกี่ยวข้าว อัปเดตราคาข้าวผมวันนี้ นาโพเนาะ11 บาท 20ครับผมราคาประมาณนี้ผม11 บาท 20นาโพอำเภอขวาวสิรินจังหวัดสุรินทร์เนาะ11 บาท 20ที่สวยผม เอาไปขายมาแล้วครับผม11 บาท 20ก็ถือว่าได้11 บาท 20ข้าวที่สวยเนาะ อัปเดตราคาข้าวผมเกี่ยวข้าวใหม่ครับผมก็เอาไปขายกัน บรรยากาศเกี่ยวข้าว เมื่อวานเอาไปขายแล้วครับ11 บาท 20ครับอัปเดตราคาข้าวข้าวเปียกใหม่ข้าวเกี่ยวใหม่ๆนะครับผม จังหวัดสุรินทร์เนาะเอาไปขาย11 บาท 20ครับผมนาโพ สหกรณ์การเกษตรเนาะอำเภอขวาวสิรินทร์ บ้านนาโพ เกี่ยวได้ไวรถเล็กเกี่ยวได้ไวมากผมก็เกี่ยวได้ไว ครับ อัปเดตราคาข้าวครับผมข้าวเปียกใหม่เนาะ7 บาท 20นาโพ เต็มละเกี่ยวไวคันนี้เกี่ยวไวมากเพิ่มเลยได้ฟางด้วยลุงได้ฟางนะฮะ ได้ฟางไปให้วัวด้วย <coughs> ได้ฟางเลยเนาะมีฟางข้าวใหม่ๆเลย เจ้าของนา ดูเกี่ยวข้าวผมอัปเดตราคาข้าวครับผมจังหวัดสุรินทร์นะผม อำเภอขวาวสิรินทร์จังหวัดสุรินทร์ไปขายบ้านนาโพได้11 บาท 20ครับผมปีนี้ได้ครับผมได้อยู่ราคาปีนี้ อัปเดตราคาข้าวใหม่ๆเลยครับวันนี้วันที่27ตุลาคมพ.ศ. 2566ผม นี่อยู่หน้าวัดเลยนะ หนองตะเคาะหน้าวัดเลย อยู่หน้าวัดเลยฮะเกี่ยวข้าวหน้าวัดเลยฮะ หนองตะเคาะผมหนองตะเคาะ ตำ <coughs> บลแสลงพันธุ์เนาะตรงนี้ตำบลแสลงพันธุ์เขาจะไปขายนาโพ ตำบลแสลงพันธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม เขาจะไปขายนาโพอำเภอขวาว บ้านนาโพเนาะเป็นสหกรณ์การเกษตรเขาจะไปขายตรงนู้นแหละสหกรณ์11 บาท 20ครับผมได้ราคาอยู่